ออนิวกระบะ4ประตูเกียร์ออโต้ฟรีดาวน์งวดผ่อน 9,000 บาทตลอดสัญญา บัตรไปเยียวเสี่ยยะจัดให้อีกแล้ว พี่น้องชม ผู้ใดกำลังมองหากระบะ4ประตูออโต้อยู่ครับ วังตะกี้ทักเข้ามาเกือบ20 คน ผู้ใดครับ มื้อนี้เสี่ยยะเอามารีวิวให้เบิ่งแล้วถ้ามึงมาทักมาหากูนะครับ ขอให้หอยมึงใหม่ ขอให้บ้านมึงใหม่เลย บัตรหาที่นั่นเล็งยิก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 ทักเศร้าทักแรงบัตรที่นี่มาแล้วบ่มานะบ้านมึงบึม โอเคบ่โหดร้ายเกินไปไหม หยอกหยอกเด้อหยอกเด้อ อุ้ยเจ้าขึ้นมาบอกแห้งเสียไอ เอาสี่ประตูเกียร์ออโต้ครับผม Isuzu D-Max ปี 2012 ครับผมนะ ผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดีครับเกียร์ออโต้กุญแจรีโมทพวงมาลัย multifunction แอร์ออโต้เย็นโคตรฉ่ำครับผม ออกรถ0 บาท งวดผ่อน 9,000 บาทตลอดสัญญา สามารถซื้อได้ทุกอาชีพทั่วประเทศไทยเหนืออีสานกลางใต้สกิดมาสิจ๊ะ ฟรีดาวน์ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอนพ่อค้าแม่ค้าชาวไร่ชาวนาชาวสวนชาวเกษตรกรกรีดยงกรีดยาง เผาอ้อยเผาถ่านปลูกมันปลูกยูคาเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงยีราฟเลี้ยงไดโนเสาร์จบ0 บาทเข้ามาหาเสี่ยยะ มาเบิงของเครื่องครับ มีโช้คมาด้วยแต่โช้คน่าจะเสียต้องเติมจาระบีไหมเขาเรียกอะไรนะ
ได้
เติมจาระบีเข้าไปนะ
ไม่ฉีดน้ำยาหล่อลื่น
ฉีดน้ำยาหล่อลื่น ไอ้คุณหน้าเนี่ย
<laughs>
หม้อน้ำมินเนียน หน้าเดิมเพจเดิมครับผมเครื่อง 2.5 VGS Turbo จบ0 บาทผ่อน 9,000 บาทตลอดสัญญา ส่งฟรีทั่วไทยเสี่ยยะจัดให้พิมพ์คำว่า
สุดครับเสี่ยยะ
พิมพ์อีกทีว่า
จวดครับเสี่ยยะ
ให้พี่น้องลำลำรวยๆให้พี่น้องถูกหวยเงินล้าน ผู้ใดสิซื้อสิขายรถยนต์มือสองมอเตอร์ไซค์มือสองคิดพอดซื้อเสี่ยยะไว้ เดี๋ยวเสี่ยจัดให้ครับผม แจ๋ว